เนี่ยข้างหน้าที่เราจะไปนะครับผมเปียกแน่นอนเนี่ยที่เขาบอกว่าจะเปียกแล้วมาดูเปียกจริงไหมทางมันชันน่าจะเปียก แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้มาพร้อมเปียกอยู่แล้วยังไงก็ ดูวิวข้างๆอาจจะมีงูมีอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งนี่พังงาเป็นจังหวัดที่น่าอิจฉานะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ธรรมชาติอ่ะให้อะไรมาเยอะที่เนี่ยให้สิ่งแวดล้อมสวยๆมาน่าอิจฉาไหมมีทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำทั้งทะเล และสารพัด น่าอิจฉาจริงๆนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ผมก็เปียกน้ำแล้ว ดูดิดูน้ำสุดยอดนี่แหละ ยังไงล่ะสนุก ไม่ต้องกลัวครับ
จะว่าไปแล้วเนี่ยธรรมชาติรักพังงามาก เพราะว่าให้ความเมตตาให้ความสวยงามให้ความสมบูรณ์เยอะเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ มาล่องแพครับ แม่น้ำนี่ใสมากครับ ซึ่งที่นี่เป็น แพของลุงลงนะครับ ซึ่งหลังจากที่ปิดมานานแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหลังที่โควิดซา หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเปิดโอกาสให้จังหวัดพังงาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำร่องยุคหลังโควิด หรือ New Normal นี่แหละ วันนี้ก็เลยตั้งใจมาล่องแพซะหน่อย เนื่องจากว่าตื่นเต้นนะครับ เราเป็นคนภาคอีสานครับ นานๆได้มาสัมผัสชีวิตของภาคใต้อย่างใกล้ชิดวันนี้ก็ดีใจมากๆ ก็เลยมา เริ่มฮะน่าจะเป็นเจ้าแรกของลุงลงหรือเปล่าที่จะ ล่องแพในวันนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ขอจิบกาแฟก่อนนะครับ เราก็กำลังจะลงแพนะครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นปฐมฤกษ์ของวันนี้นะครับ เรามาดูก่อนครับ แพเรายาวมาก อันนี้คือผู้จัดการของเราแล้วกัน
สวัสดีครับ
ผู้จัดการ แพลุงลงนะครับ พี่ครับหรือน้องดี
พี่ก็ได้ครับ
พี่ก็ได้เนาะ
ครับผมครับครับ
อายุน่าจะเท่ากันนะ25 ต้นๆนะ
<laughs>
<laughs> นี่คือแพของเราเป็นแพไม้ไผ่นะครับมี
ยาวประมาณ9 เมตรนะครับ
ยาวประมาณ 9 เมตรสามารถบรรจุคนได้แบบปลอดภัยก็คือ
ครับกว้าง
2-3 คน
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ถ้ามีเยอะก็ไม่สนุกแออัดกันเนาะถ้าอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสักครู่หนึ่งเนี่ยเราก็จะลงแพไปนะครับ แล้วส่วน เราก็จะไหลไปตามน้ำไปเรื่อยๆประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ประมาณ3 กิโลครับโดยประมาณใช้เวลาช่วงนี้ประมาณถ้าว่าต่อกันแบบไปแบบสบายๆก็45 นาทีถึงชั่วโมงนึงครับ
45 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยจะเจออะไรบ้างเนี่ยพอบอกได้สักหน่อยไหมระหว่างทาง
มันก็มีสิทธิ์เจองูครับเพราะธรรมชาติเราก็ไปกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับบางทีก็งูเขียวมั่งงูป้องทองมั่งงูเหลือมมั่งแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่
เจองู งูเหลือมมาก เดี๋ยวถามก่อนอนาคอนดาที่มันกินคนมีไหมฮะ
<laughs> ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีงั้นปลอดภัยนะโดยพื้นฐานเนี่ยเราเป็นคนที่กลัวงูมากๆวันนี้ก็ถือโอกาสท้าทายกับงูเหมือนกันนะครับแต่พี่เขาบอกว่างูเหล่านี้ไม่มีพิษและเป็นงูที่ทำธรรมชาติสวยงามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจองูก็ถือว่าโชคดีไหม
ใช่ครับโชคดีครับ
จะเจอในคู่ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับมีสิทธิ์
เพราะว่าตอนนี้กำลังโสดอยู่พอดีนี่อ่ะขออนุญาตไปก่อนนะครับ ครับ
เชิญเลยครับ นั่งเลยนะครับ
นั่งข้างหลังเลยใช่ไหมครับ
หันหน้าไปฝั่งนี้นะครับ
หันหน้าไปฝั่งนี้
ครับเวลาเดินฝั่งเท้านะครับ
ฝั่งเท้าอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่โอเคครับนั่งตรงนู้นเลยนะครับ
โอเค นั่งตรงนี้รวมเลยครับ
ใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้เราจะออกแล้วนะครับตอนนี้
คนโตชื่อน้องป๋องนะครับ
น้องป๋องใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปทักทายน้องป๋องหน่อยฮะทักทายน้องป๋องหน่อยฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจะไปทักทายน้องป๋องก่อน ไอ้น้องป๋องถอแพมากี่ปีแล้วครับ
พอดีผมรับเป็นงานพาร์ทไทม์อะครับ
พาร์ทไทม์ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้จะพาพี่จมน้ำที่ไหนดี
ให้พี่เรียกเลยครับ
<laughs> ตรงไหนสวยๆพาจมเลยนะฮะ
โอเคครับได้ครับ
ไม่ต้องห่วงอันนี้ว่ายน้ำเป็นอันนี้ก็ว่ายน้ำเป็น
โอเคครับได้
นี่ครับสวัสดีครับน้ำครับสวัสดีครับนะปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยแพเลย ตอนนี้นะครับน้อง ถ้างั้นเราต้องมาอยู่จุดที่ปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ ขอให้สนุกนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ก็อยากจะบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตของเรานะครับที่มีโอกาสได้ล่องแพตั้งแต่เล็กจนโตจนอายุ 25 ปีนี้นะฮะ <laughs>
งูครับ
อ้าวเฮ้ยยังไม่ทันอะไรเลยไหนงูฮะเฮ้ยอย่าไปแตะมันนะว้าวเห็นงูไหมครับ ไม่ทันอะไรอย่าหล่นลงมานะครับดูเหมือนนี่เขาเรียกว่างูอะไรครับ
กล้องทองครับ
งูก้องทองครับ ยังไม่ทันไรเลยครับเจอทีเด็ดสไลด์งูนะครับ น่าจะมีเยอะนะครับ และตรงจุดนี้ก็จะมีสปอตไลท์ส่องในยามค่ำคืนด้วยนะครับในบางจุดแล้วก็อยากจะบอกว่าโอ้โห สายน้ำสวยมากครับ อยากให้เรามองไปข้างหน้าครับมองไปเลยครับเราจะเห็นน้ำที่แบบ กำลังไหลละล่องอยู่เลยนะครับสวยมากธรรมชาติผมบอกเลยว่า ถ้าใครมีโอกาสมาจังหวัดพังงา พลาดไม่ได้เลยกับกิจกรรมการล่องแพ ที่นี่นะครับ น้องครับที่นี่เขาเรียกว่าแม่น้ำสายอะไรครับ
เรียกน้ำตกวังเคียงคู่ครับ
อันนี้คือเป็นธารน้ำไหลน้ำตกวังเคียงคู่ มันก็จะไหลไปช้าๆแบบนี้แหละครับ ไหลแบบสบายๆนะครับ เราจะใช้เดินทางเวลาไปถึงที่หมายเนี่ยถ้าไปแบบรีบๆก็ประมาณ 45 นาทีถ้าจะไปแบบสบายๆเป็นวันก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แต่บอกตามตรงว่า โอ้โห ขอแยกวางกาแฟก่อนนะครับ จะบอกตามตรงว่าน้ำนี่ใสมากๆครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราเป็นราชาอะไรสักอย่างหนึ่งสบายๆนะฮะ เขาเรียกว่าราชาท่องแพนะครับ อ่ะตอนนี้ขออนุญาตที่จะ ปิดกล้องโดยก่อนนะครับ เพื่อให้คุณอิชาเล่นว่าระหว่างปิดกล้องมาทำอะไรอยู่ หรือพอถึงจุดไฮไลท์สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นงูเนี่ย <laughs> ปกติเป็นคนกลัวงูนะครับ เราก็จะเห็นมันนะฮะแต่บอกตามตรงว่าโอ้โหน้ำนี่ใสใสมากๆเลยนะครับ ทางลุงลงก็บอกว่าถ้าจะให้ดีถอดเสื้อเล่นน้ำระหว่างทางเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับการล่องแพเป็นการลำเลียงสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้แม้แต่แร่ดีบุกนะครับลำเลียงมาจากด้านบนเพื่อจะไหลลำผ่านลำธารน้ำแห่งนี้ไปยังท่าที่จะขึ้น รถขนส่งต่อไปนะครับอำเภอท้ายเหมืองเนี่ยเป็นอำเภอที่มี แร่ดีบุกและก็มีเหมืองเยอะมากในสมัยก่อนนะครับส่วนการท่องเที่ยว สำหรับการล่องแพนั้นเพิ่งเริ่มมาเมื่อ 20 ปีนี่เองกับลำน้ำแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะเป็น เปิดชีวิตเปิดสัมผัสให้กับทุกคนที่ชอบธรรมชาติกับสายน้ำใสๆแบบนี้นะครับ การให้บริการการล่องแพที่นี่นะครับจะทำในระบบของครอบครัวชุมชนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผู้ให้บริการล่องแพก็จะเป็นคนในหมู่บ้านชุมชนนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งสำหรับการมาล่องแพที่นี่นะครับ อันนี้เราเจอเพื่อนร่วมทางอีกแล้วครับเขารออยู่บนกิ่งไม้เลย งู ก้องทองนะครับจำชื่อง่ายแต่เรียกไม่ถูกสักทีงูก้องทองที่เป็นงูก้องทองเนี่ยลักษณะเขาเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมฮะ เหลี่ยมๆอ๋อแต่ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะครับแต่ก็ไม่ควรให้เข้ามาอยู่ใกล้เราเกินไปเอาเป็นว่าไปจากงูก่อนดีกว่านะครับ เอาล่ะตอนนี้เรากำลังที่จะล่องไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยากสัมผัสน้ำอย่างใกล้ชิดนะฮะเย็นสบายบอกตามตรงว่าน้ำใสมากๆเลยนะครับ ประมาณว่าน้ำใสไหลเห็นตัวปลายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วระหว่างก็จะมีโขดหินแบบนี้โอ้ย อะไรจะ happy ending ขนาดนี้นะฮะในเรื่องของการล่องแพนะครับ สนใจเนี่ยบอกเลยว่า กับแพลุงลงเนี่ยเขามีน้องฝีมือฉมังมากในการที่จะพายไปให้เราแบบนิ่มๆสบายๆผมว่าถ้าเราเอาแก้วน้ำไว้บนแพเนี่ยไม่หกแน่นอนนะฮะ <laughs> ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ พิสูจน์ฝีมือของคนบังคับแพแล้วนะครับมันเป็นโค้ง ลำน้ำหักข้อศอกนะครับ เขาจะมีความสามารถเหมือน มืออาชีพหรือเปล่าว่ากันตรงนี้นะครับ โอ้โห มากระแทกแล้วนิดหน่อยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เต็ม10ผ่านนะฮะเต็ม10ผ่าน8นะฮะ ตอนนี้น้ำก็มันจะมีบางจุดที่เรียกว่ามันจะคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะก็ตอนนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วล่ะแพเรายาว9เมตรนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีทักษะใช้ได้เลยล่ะครับถึงจะทำให้ ความยาวของแพ9เมตรเนี่ยไม่ชนฝั่งนะครับ ซึ่งบางจุดเนี่ยแคบมากๆเลยและข้างหน้านี่ก็น้ำก็จะเริ่มเชี่ยวหน่อยๆฮะแต่ไม่เชี่ยวมากเชี่ยวหน่อยๆคือ มันจะมีความชันลงไปนิดๆนะฮะนิดๆถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายเลยนะฮะแก้วน้ำไม่อะไรนะแก้วน้ำไม่หกแน่ครับ ทิวน้ำสองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นเป็นวิวนะเป็นวิวของความสวยงาม ข้างๆเนี่ยของแม่น้ำความยาวน่าจะประมาณอยู่ที่บางตอน4เมตรบางตอน8-9 เมตรถือว่าเป็นแม่น้ำแคบๆสามารถที่จะเดินข้ามได้เพราะว่าเราเป็นแม่น้ำที่ ไม่ลึกนะฮะเรามองเห็นฝั่งอยู่น่าจะสูงประมาณเอวของคนสูง180นะฮะส่วนเราสูง นิดๆ165 170เนี่ยก็จะอยู่ประมาณอกเล็กหน่อยแต่บางจุดนะฮะแต่ที่เสน่ห์มากคือจะมีโขดหินเป็นช่วงๆระยะระยะ ใต้น้ำเนี่ยไม่ใช่ดินนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นหินนะหินที่ถูกวางเรียงรายอย่างอัดแน่นกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสลงไปสัมผัส กับหินอยู่ว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับ คล้ายๆกับว่ามันเป็นการตกแต่งจากธรรมชาตินะครับที่เอาหินมาเรียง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 ใต้น้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณชาวพังงาและก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ขับรถมาครับขออภัยครับ <laughs> ตั้งแต่นั่งแพมาเนี่ย ยังไม่เห็นเศษพลาสติกถุงพลาสติกหรือเศษขยะเลยแม้แต่น้อยก็ถือว่า คนมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างที่จะมีวินัยสูงมากเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสมาทางนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเป็นเรื่องของขยะเก็บไปทิ้งบนบกนะฮะ เพราะว่าเราไม่ควรทิ้งตามลำน้ำจะทำให้ ทัศนียภาพของน้ำนี่เสียไปนะฮะก็อยากจะบอกว่าน้ำนี่เย็นเฉียบไหมน้องครับไอ้ต้นยาวๆที่เห็นเป็น3 4 7 8 10ต้นต้นอะไรครับ
ต้นหมากครับ
อ๋อต้นหมากครับต้นหมาก คนชราคนแก่ที่ชอบเคี้ยวหมากก็มาตรงนี้ได้นะฮะ <laughs> ก็เปรี้ยวปากไว้อย่างเดียวครับเพราะว่าคงขึ้นปีนไม่ไหวฮะมองเอาจินตนาการไม่ได้เคี้ยวหมากเลยกันสำหรับคนชราที่ชอบเคี้ยวหมากนะครับ มาถึงตรงนี้เป็นธารน้ำค่อนข้างที่จะกว้างกว่าทุกจุดที่เราเห็นมานะครับน่าจะประมาณ เท่าไหร่นะเดี๋ยวประมาณสัก20 เมตรได้ไหมฮะจากนี้ไปน่าจะได้จุดที่ยาวที่สุดนะครับ ตอนนี้เราจะไปเรื่อยๆอยู่อีกแค่ไหนครับ
ที่เล่นน้ำก่อนนะครับ จะจอดให้เล่นน้ำก่อน
เล่นน้ำก่อน
ครับ ฝั่งนี้นะครับจะลึกไอ้ฝั่งนี้จะตื้นครับ ฝั่งนู้นจะลึก
จะลึกใช่ไหม เล่นน้ำก็คือ
ตรงกลางนี่จะพอดีพอดีครับ
พอดีพอดีถ้านอกจากจุดนี้เรามีจุดอื่นอีกไหมครับที่เล่นน้ำ
มีจุดอื่นนะครับ แต่มันจะไม่สวยเหมือนนะครับ
อ๋อเหรอไปจุดอื่นดีกว่านี่มันลึกไปฮะกลัวครับ จุดนี้น้องก็บอกว่าเล่นน้ำได้ แต่มองไปแล้วค่อนข้างจะลึกหน่อยนึงก็ขอไปจุดตื้นๆแล้วกันนะครับ จุดตื้นๆแล้วกันครับ ตอนนี้จะไปต่อเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นมันลึกแต่ตรงนี้สวยครับ ตอนนี้เราได้สัมผัสหินแล้วนะครับ เฮ้ย พี่น้องมันเป็นหินธรรมชาติเลยใช่ไหมเนี่ย ธรรมชาติโอ้ยิบ โอ้โหมันน้ำกัดซะก่อนเลยนะ ตุ้มไม่มีปลานะครับ เราก็ได้เดินมาตรงจุดที่เรียกว่า น้องก็บอกว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับ แล้วตรงนี้ ตรงนั้นจะลึกที่สุดเนาะ ส่วนตรงนี้จะตื้นที่สุดเพราะว่าเราสามารถ เดินมาลงน้ำได้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าตรงนี้ เป็นอะไรที่สวยมากนะครับแล้วน้ำนี่ก็ค่อนข้างที่จะ เย็นมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ถ่อแพเขาจะชอบมาจอดให้เล่นน้ำอยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าคนถ่อก็ อุบายนะครับเริ่มเหนื่อย <laughs> ก็ถือโอกาสที่จะ ลงน้ำเล่นนะครับแล้วก็ บอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยน้ำใสจริงๆฮะ ตั้งแต่เคยเห็นแม่น้ำมาเนี่ยต้องบอกว่า น้ำตรงนี้สวยมากๆครับแล้วอยากจะให้เราไปดูที่พื้นหินใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นหินใต้น้ำใกล้ๆว่า มันสะอาดขนาดไหนนะครับ ถ้าเราส่องไปที่หินนะครับเราจะเห็นหินวางเรียงกันแบบ เรียงแบบสวยงามนะครับเรียงแบบสวยงาม ซึ่ง ลองดูฮะเรามองไปที่หินใกล้ๆครับ ไปดูหินใกล้ๆครับเราจะเห็นหินแบบวางเป็นซ้อนๆน่าจะเป็นประติมากรรมตามธรรมชาตินะฮะที่จะเป็นหินวางเรียงซ้อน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 อยู่เนี่ย แต่ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่เล่นน้ำแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็อดใจไม่ไหวแล้วนะครับเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วต้องเล่นน้ำใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู เล่นน้ำได้นะครับ เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาหิวอากาศ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเรือมันจม
โอ้โห ตอนนี้เราเป็นผู้บริการแพนะครับ เป็นผู้บริการแพโอ้โห ที่ถ่ายมุมไกลๆได้นะมันกว้างๆนี่คือเป็นความสุขทางสายน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่า เราเป็นลำแรกที่ลอยน้ำมาครับ แต่ตอนนี้ตามมาเป็นคณะเลยครับ บอกว่า8ไม่ใช่8แล้วครับ น่าจะเป็น100ลำได้เนาะ โอ้ เดี๋ยวเก็บกุ้งกัน
ช่องไหนคะช่องไหนคะ
ช่องจอมสุรินทร์นะครับ แล้วก็ช่องแคบมะละกาด้วยนะครับ โอ้โห บอกไม้บอกมือให้หน่อย ขอความร่วมมือบอกไม้บอกมือหน่อยนะครับขอความร่วมไม้ร่วมมือครับบอกไม้บอกมือหน่อย ขออนุญาตเผยแพร่ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วหน้าตาดีทุกคนครับ <laughs> โอ้โห เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาครับเลยเล่นไปอาบน้ำครับ <laughs> สบู่ใช้หินถูครับ <laughs> ใช้หินถู แล้วมาเจอกันที่ปลายทางนะครับ อ่ะตอนนี้แพไปแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นน้ำต่อครับ
เล่นน้ำหรือจมน้ำ เล่นน้ำหรือจมน้ำ
อะไรนะ
เล่นน้ำหรือจมน้ำ
จมน้ำ น้ำมาอยู่ พอสมควรนะประมาณ3 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ <laughs> ก็ได้เวลาที่จะขึ้นแพต่อนะครับเพื่อที่จะไปยังจุดหมายปลายทางเพราะว่าก่อนหน้านี้ล่องหน้าไปแล้วประมาณ9 ลำหรืออาจจะมากกว่านั้นจำไม่ได้ละแล้วก็คงจะมีตามมาเรื่อยๆเพราะว่าขณะนี้ เวลามันแค่ เดานะนาฬิกาไม่ได้ใส่มา4 โมงนิดๆนะฮะเพราะว่าแดดกำลังพอดีเลยเขาบอกว่าช่วงนี้ถ่ายภาพกำลังสวย ได้เวลาที่น้อง
ปอง
ต้อง
ปอง
<laughs> เอาใหม่
ปองครับ ปอง
ได้เวลาที่น้องป๋อง ล่องกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วยังจำชื่อกันไม่ได้ต๋อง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 
ปองครับ
ตอง
ปองปอปลา
ต๋อง ป๋อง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 คงไม่ใช่พี่ป๋องไอ้คน เล่าเรื่องผีนะ <laughs> อ่ะได้เวลาขึ้นเรือต่อแล้วนะครับ เวลาเดินระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า หินบางจุดก็อาจจะโคลนได้บางได้นะครับ อ่ะได้เวลานั่งอ่ะได้เวลาออกแล้ว และแล้วนะครับเราก็มาถึงฝั่งที่เราจะขึ้นท่านะครับตอนนี้แพกำลังเทียบท่านะฮะ ตรงนี้นะครับทางขึ้นนะครับ โอ้โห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  เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยชื่อ ใช้เฟิร์สคนนี้แหละครับเป็นคนที่แนะนำเรามาที่นี่
เบิร์ดครับ
บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ถ้าคุณเบิร์ตแนะนำอะไรปุ๊บบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าพอขึ้นฝั่งปั๊บเนี่ย ก็จะมีผลไม้ให้เราทานด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้วยนะฮะแล้วก็ พี่เบิร์ตนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ที่แนะนำให้เรามาที่นี่นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ มีอะไรจะฝากถึงคนทางบ้านไหมที่ใจมาเที่ยวที่นี่ ให้โอกาสได้เลยครับ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเปิดได้ประมาณ1 เดือน ตอนโควิดผมปิดไป2 เดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะมี ต่อไปจะมีกาแฟสด แล้วก็มีน้ำผลไม้ให้ แล้วก็อีกสักประมาณ2 เดือนเราจะมีที่กางเต็นท์ ให้มีที่กางเต็นท์แล้วก็มีกับข้าวให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้เบอร์โทรนะครับไว้ใต้นี้เลยนะครับ รวมถึงมีเพจด้วยนะครับ
ครับ
เพจอะไรนะเพ
เพจแพลุงลงครับ
จแพรลุงลงนะครับ ก็สามารถติดตา
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
มได้เลยนะครับ แพรลุงนี่เป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าไม้เป็นยังไงปุ๊บเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ ดูได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบิร์ตแล้วก็ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณชาวพังงาขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับ ที่บอกว่าแม่น้ำทั้งสายนี่สะอาดใสมากๆ ผมเล่นลงน้ำได้อย่างสบายใจนะฮะ
ครับ
และที่นี่ระบบนิเวศค่อนข้างดีครับ เพราะว่ายังมีตะไคร่น้ำมีสัตว์ เลื้อยคลานที่เป็นมิตรกับเรา
ใช่ครับ
งูอะไรนะกองทอง
ป้องทองครับ
งูป้องทองครับ งูป้องทองเนี่ยเจอหลายตัวแต่ก็จำชื่อเขาไม่ได้สักทีหนึ่งเป็นงูที่สวยงามมากนะครับแต่อย่าไปจับมันนะฮะดูแต่ตา
ใช่ครับ ใช่ครับจับมันไม่ได้ครับ
แล้วก็
จับมันกัดอันตราย
กับจับมันกัดอันตราย
ถึงชีวิตเลยนะครับ
ถึงชีวิต เพราะฉะนั้นก็คือดูด้วยสายตาห่างๆแต่ถ้าเราไม่ไปแหย่เขาเขาไม่ทำอะไรเราแน่
ใช่ครับ คือมันจะเป็นงูหากินกลางคืนครับ
หากินกลางคืนแสดงว่าเมื่อกี้เขาหลับ
ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นเขาบอกว่าอย่าแหย่เสียหลับนี่ก็อย่าแหย่งูหลับแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นของฝากกลับบ้านระหว่างเดินทางนะครับ มีทั้งแตงโมมีทั้งกล้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เลย